สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็อยู่กันที่ตลาดอารีการ์เด้นนะคะทุกคนแล้วเรานะคะ ก็อยู่กันที่ร้านนี่เลยร้านผลิดอกออกใบนะคะ ทุกคนวันนี้เนี่ยเรานะคะจะมาหาของนะคะ
ค่ะ
ไปแต่งสวนกัน
ใช่แล้วบอกเลยว่าร้านนี้นะครับโอ้โหแบบของแน่นมากน้องฟิลแล้วก็เป็นของที่แบบน่ารักบอกเลยสายแต่งบ้านแต่งสวนนะครับ
ใช่ อือฮึ
แนะนำเลยว่าให้มาร้านนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไป
ไป
วันนี้อยากได้อะไรก่อนดีกว่า คือพ่อมี
ต้องถามพ่อ
พ่อมีในใจเยอะมากเลยแล้วฟิลมีเปล่า
โอ้โฮ
ไม่มีค่ะ
แล้วแม่อ่ะ
ไม่มีอะค่ะ
อ้าว
มีแต่พ่อ
เพราะว่า เพราะส่วนมากแม่อยากปลูกแต่ผักไง
<laughs>
ไม่ ไม่ได้แบบอยากแต่งสวนไง
อืมพ่ออยากได้
เออ
เพราะงานแต่งสวนนั่นคืองานของพ่อเราก็
อะไรก็ให้พ่อจิ้มเลย
เออ
สายโยนไปเผื่อใครมีแนวร่วมกับเรามั่ง
ไม่ม
ไม่มี
จีริงดิ
เออเพราะ
ใช่
เป็น
ว่าเราเน้นปลูกผักอย่างเดียวไง เราไม่ค่อยเน้นตกแต่ง ให้พ่อแล้วกัน อยากทำอะไรก็เออ
อ่ะยกให้พ่อนะโอเคแล้วแล้วฟิลอ่ะแนวกินอย่างเดียวไม่คุย
ใช่
ใช่
มาก
ใช่ อยู่เฉยๆ
โอเค
เออ
ได้ครับอ่ามาก็จะบอกว่าร้านนี้นะครับเป็นแนวตกแต่งนะครับทุกคน
อา
มีแนวแบบงานปั้นงานเซรามิกงานต้นไม้งานกระถางนะครับคือเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่เดี๋ยวพามาดู
ไก่
อันนี้ก็จะเป็นงานงานงานของทางร้านนะครับทุกคนสิ่งที่พ่อชอบคืออะไรรู้ไหม
อะฮะ
คือพ่อมีความรู้สึกว่าเขาวางของไว้แล้วจัดสวนให้เราได้เห็นว่าเออเฮ้ย character ที่วางไว้มันควรเป็นยังไง
เราควรไปวางแบบไหน
นะครับ
เนี่ยฟลามิงโก้ตัวยักษ์แบบเนี้ยสักตัว
ใช่ครับ ไหนครับเอาไปวางไว้ในบ่อเราอะนะ
ไม่ตัวเล็กนิด <chuckles>
ใช่ ไว้ตรงกลางเลย
มันจะดีเหรอคะน้องฟิล
ใช่จะได้แบบไม่มีตัวอื่นมา เพราะมีตัวใหญ่อยู่กลางตรง
<laughs> เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเราเดินเดินเป็นโซนนะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนละกันนะครับ
ได้
นี่เขาจะจัดสวนอย่างนี้เลยนะทุกคน
อืม
อย่างน้องไก่อะไรอย่างเงี้ยก็สมจริงมากนะครับสวยนะนี่วันก่อนพ่อมีเอาแมวไปแล้วแม่
อา ใช่ ตัวใหญ่กว่านี้
เอาไปเกาะไว้ใช่ครับแล้วก็นกคุ้ม
อืม
นกคุ้มแม่จำได้ไหมที่เอาไปเนี่ยไก่อย่างเงี้ยเดือนน่ารักมากเลยนะ
โอ๊ยทำไมตัวใหญ่ พ่อ
นกคุ้มใช่ไหม
ตัวใหญ่
อ้วนสีชมพู
ใช่เพราะว่าสวยนะก็คือชื่อเขาดีแหละเป็นนกคุ้มนะ
สีนี้
อันไหนแม่นกน้อยในกรงเหรอ
เออ ใช่
อันนี้น่ารักกว่านะนกคุ้มนะครับทุกคน
อืม
สีแบบพาสเทลมาก
อ้วนจังเลยนะเราเนี่ย
ใช่แล้วก็เนี่ยอย่างไก่อย่างเงี้ยน่ารักนะ
กลายแบบงานอาร์ตหน่อย
ใช่ไหมคะน้องฟิล
เหลี่ยมๆ
เพราะว่าสวยนะแล้วเนี่ยเห็นไหมนกที่พ่อซื้อไปอะแม่ที่พ่อไปเกาะไว้เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม
อืม
เขาจะสวยดีนะครับคือเขาจัดสวนจัดร้านได้คือแบบสวยมากนะครับ
มีหอยทากด้วยเหรอ
ฟิลมีหอยด้วย
หอยตากหอยตาก
ตัวใหญ่อยู่นะแม่นะ
อืม
เดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่าทุกคนไป
นกฮูกเขาเยอะเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ยอยากได้ม้า
ม้าไหนครับฟิล
เนี่ย
เนี่ย <chuckles> ไปนั่ง <chuckles>
มันนั่งได้นะ
ไม่นั่งได้
ใช่มันนั่งได้ แต่ว่าจะยกไปไหวไหมอีกเรื่องนึง
<laughs> อ่าอุ้ยแม่ไก่เพราะเรากำลังจะมีฟาร์มไก่แล้วไปค่ะน้องฟิลเดี๋ยว
เออ
หนูว่านะถ้าเราจะมีไก่เราควรมีที่นั่งไก่
ดูด้านในกันดีกว่า
ที่นั่งไก่
ใช่เหรอนี่เหรอ
ไม่ใช่ อันตรงไปค่ะข้างหน้า มองหน้า
ไหนคะนี่เหรอคะ
ใช่
แต่งานที่นี่คืองานดีและงานสวยมากนะครับทุกคน detail ดีนะครับ
ค่ะ
ไปน้องฟิลบอกว่าน่ารักครับผมไปแม่เดี๋ยวเดินดูฝั่งนี้กัน คือของในร้านคุณพี่เขาคือแน่นจริงนะคน น้องไก่
อุ้ยแต่หนูว่าอันเมื่อกี้น่าสนใจนะ
อือฮึ คือ
ที่มันพัดบอกทิศอะอันนั้นน่าสนใจ
เหรอเดี๋ยวรอเล้าไก่เราให้เสร็จเรียบร้อยก่อนลูกแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดู
อุ้ย อยากได้ดัชชุน
ไหนฮะ
หมาไส้กรอก
นี่เหรอ มีทุกแบบเลยนะครับน้องหมาน้องแมวน้องเป็ดน้องไก่นะครับนกก็มีนะครับทุกคน
ชอบชอบ ถ่ายหน้าดัชชุนก่อน
แล้วนี่แม่ดูฝั่งโน้นนะคือแบบน้องกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยมีนะ
ใช่เนี่ย
จะบอกว่าร้านใหญ่มากนะครับ
อันนี้น่ารักนะ
อ่ะแล้วก็โซนนี้ค่ะน้องฟิว
เป็นนกนกละ
โอ้ฝั่งนี้แบบ แน่นมากนะครับ สวยจริงนะลูกเจี๊ยบก็มีนะแม่ไปเดี๋ยวเข้าไปดูโซนนี้ต่อนะครับ
ตัวนี้เหมือนแบบของกระชุกกระชิกว่ะ
นี่ค่ะน้องฟิว
ตัวเล็กๆ
ตัวน้อยก็มี น่ารักดีนะ คือร้านเนี่ยชอบอย่างนะคือเขาจัดร้านสวยนะครับทุกคน
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่เขาจัดเนี่ย คือวางไว้บนเขียงนะพ่อ
อืม
เนี่ยเห็นปะ
ครับ
อันนี้หงส์อันนี้เป็ด นี่
นี่อันนี้ก็คือเขาจัดไว้บนเขียงเนาะ
เออน้องหมาอันนั้นโอ้
น่ารักดี
อืม อันนี้ก็ ขอนให้นกเกาะ
อืม
ตัว
มีน้องหมูด้วย
นี่คือ
จิ๋ว
มายกฝูงเลยครับทุกคน
อืม
น่ารักดีครับ น้องไก่ก็คือมีหลายไซส์แหละไก่สีขาวเนี่ยพ่อมีซื้อไปแล้วนะ
ใช่
ค่ะ
อย่างไอ้
เอาไปจัดไปแล้ว
เต่าเนี่ยเขาก็วางเรียงเรียง
เต่าอันนี้แบบน่า
กระต่ายกินแครอท
เออแล้วเนี่ยงานเขาเนี่ยคืองานสวยนะแม่
นี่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 อืม
งานดีมาก น่ารักดีนะครับ
อืม
เป็นโมบายเลยนะแม่เนาะ
ใช่
แม่เดือนเขาเจออะไรเมื่อกี้กวักมือเรียกแล้วฟิล
กวักใหญ่เลย
ไปเดี๋ยวไปดูกัน
ไก่ติดแกรม
เจออะไรแม่
<laughs> นี่
ไก่เหรอ
ฟิวบอกว่าไก่ติดแกรม ไฮโซมากดูมีสร้อยไข่มุกด้วย
<laughs> เออน่ารักดี
เออ คุณนายคุณนาย
คือไม่ใช่มีแต่งานปั้นชิ้นใหญ่หรือว่างานตกแต่งนะครับงานจิ๋วก็มีนะครับน้องฟิล
ใช่นี่ไง
นี่งานตกแต่งเลยนะครับน้องแกะก็มีนะครับน้องแพะนะครับ หนูก็มีครับฟิล
No face ใน Spirit Away
อ่าฮะ
นี่เม่น
ไหนเขาดูเลยครับแม่
นี่
โอ้โหน้องเม่นตัวเล็กมากนะครับ
อ่า
ใช่
ผมมีความหลากหลายจริงไปแม่กวักมือเรียกแล้วค่ะน้องฟิล
ระวังนะคะ
ไป
นั่งอีกแล้ว
โอ้โหเขาชอบอ่ะ
นั่งได้
เจออะไรคะน้องฟิล
เขาเรียกอะไรมอสมอสฟอร์มใช่
อ๋อเอาไว้จัดเอาไว้จัดสวนค่ะน่ารักดี ด้านในมีอะไรคะลูก
ก็จะเป็นพวกงานแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น feel เหมือนมินิมอลมากกว่านะ
อ่าฮะโทนสีขาวเนาะ
ใช่ ไม่ได้เป็น feel แบบสีสันเหมือนข้างนอก หนูชอบแบบนี้มากกว่ามันดูไม่รกอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
สีจะแบบ โทนเดียวกัน
เรียบร้อยอืมอันนี้ก็เป็นงานที่น้องฟิวบอกนะเป็นมินิมอลนะครับคือแบบน่ารักดีนะ สีก็จะเรียบๆใช่ไหมคะน้องฟิว
ใช่อันนี้คิวปิดน่ารัก
อ่าฮะ คือมันมีความหลากหลายนะฟิวเนาะ
ใช่ อย่างเงี้ยพระแม่มารีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อือหือแต่น่ารักดี จะบอกว่างานในร้านคุณพี่เขาเนี่ยคือเยอะมากนะครับทุกคน อ่ามาทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะครับ นั่นก็คือพี่หัดนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หัดครับผมเดี๋ยววันนี้มารับนกเพิ่มนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ก่อนจะรับนกสอบถามนิดนึง
ยินดีค่ะ ค่ะ
พี่หัดไอเดียอะไรอ่ะทำไมถึงได้มาเปิดร้านใหญ่โตขนาดนี้
ไอเดียเริ่ม เริ่มจากที่ว่า คือชอบแต่งบ้านแต่งสวนก่อน
ครับ
แล้วก็ เอ่อ พอชอบแต่งบ้านแต่งสวนปุ๊บ แล้วก็ทีนี้ก็พอมีเวลาก็เลยเริ่มจัด เริ่มหาสินค้า
ครับ
ค่ะ มาวางขาย
ครับ
แล้วก็พอเราทำมาหลายปีเกือบ ยี่สิบ ปีเนาะ แล้วก็ เอ่อ อะไรที่ อย่าง อย่างเงี้ย งาน paint สี พี่ย่าเขาก็ paint เขาก็ทำของเขาเอง ไปดูข้างในได้
ครับ
เดี๋ยวไปถ่ายได้
ครับผมได้ครับพี่
ค่ะ แล้วก็อย่างที่ เอ่อ งานปั้นมือ แล้วก็มีช่างที่มาปั้นให้เรา
ครับ
หลาย ๆ อย่างที่ไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นก็จะไม่มี มีที่นี่ที่เดียวหลาย ๆ อย่างอย่างพวกงานเรซินเหมือนกัน
ครับ
พวกเนี้ยของเราเนี้ยสีค่อนข้างที่จะทนทนมากนะ
ครับ
อยากให้มาใช้บริการลองซื้อไปใช้ดูว่า ว่าทนยังไง ทนจริงแล้วเราก็รับผิดชอบงานอย่างเมื่อกี้ที่เจอเห็นไหมลูกค้า
ครับ อ่าฮะ
เขาทำปีกนกหัก
ครับ
ก็ซ่อมให้เขา
อืม
พอดีเขาไปต่างประเทศ เดี๋ยวเพิ่งมารับ
ครับ
วันเนี้ย ใช่ นั่นน่ะค่ะ
ดูแลหลังการขาย
การบริการ ดูแลด้วยดูแลให้ด้วยค่ะ
ครับผม
อันนี้ยังไงก็ฝากร้านผลิดอกใบไว้ด้วยนะคะยังไงก็เรียนเชิญมา
ครับผม
ดูสินค้าที่ร้านได้เผื่อแบบว่าชิ้นไหนที่เอาไปจัดวางได้
ครับ
เพราะว่าที่ร้านจะมีหลายแนว ทั้งเป็นสวนอังกฤษเราก็มีนะ เป็นสวนทั่ว ๆ ไป สวน minimal สวนธรรมชาติ สวนอะไรก็คือได้หมดเลย
ครับ
มี มี มีทุกลุกเลย
โอ้สินค้าคือเยอะมากพี่
เยอะ แล้วก็อยู่กลางแจ้งพวกนี้ลูกค้า ส เอ่อ อย่างซื้อฟลามิงโกไปอะ บอก ห้า ปีสียังไม่ลอกตากแดด
ครับ
ตากฝนสีเหมือนเดิม
อืม ฮะ
อย่างนกฮูกอย่างเนี้ยค่ะลูกค้าซื้อไปวางบนกำแพงรั้ว
ครับพี่ ครับ
ก็ไม่ลอก
อือฮึ
ยังถามเขาว่าจริงหรือเปล่า จริงครับสามปีกว่าผม
ครับ
ของผมอยู่บนกำแพงโดนแดดจ้า ๆ เลยก็ไม่ลอก
ได้ครับ บอกเลยว่าทางร้านเองนะครับ
ใช่ค่ะ
จัดร้านไว้สวยมาก เหมือนเดินอยู่ในสวนเลยแล้วร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่
ค่ะ เอ่อ อยู่ที่ตลาดแสงอารีการ์เด้น บางใหญ่ นนทบุรีนะคะ ก็ปักหมุดกันมาได้เลยนะคะทุก ๆท่านค่ะ
ครับ ได้ครับ ฝากไว้ด้วยนะทุกคน
ค่ะ
ร้านนี้ใหญ่มากแล้วของเยอะจริงนะครับ
ค่ะ แล้วของเรารับจัดสวนด้วยนะคะ
เอามีรับจัดสวนด้วยเหรอพี่
รับจัดสวนด้วย รับด้วยค่ะ
โอเค
มาได้เลย
ได้ครับ
และราคาก็ย่อมเยา ราคาไม่แพง ทีมงานนี่คือสามารถทำ
ได้ครับ
สอง ดี ให้ดู ด ก่อนได้
อืม
นะคะ
โอเค
ค่ะ
ของเยอะมากค่ะน้องฟิวพร้อมรบไหมครับวันนี้
พร้อมค่ะ
<laughs> อ่ามาพี่เดี๋ยววันนี้รับนกกลับบ้านหน่อยครับพี่
ได้ค่ะ
อ่าน้องฟิวอยากได้สีอะไรฮะ
พ่อมีสีไหนแล้วบ้างคะ
โอ้มีทุกสีแล้วค่ะพ่อมาเก็บไป
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยววันนี้เอาเป็นตัวเล็กเพราะเรามีตัวใหญ่เยอะแล้วนะแม่นะ
อะฮะ
ครับ น้องฟิวอยากได้สีอะไร พี่สีแดงตัวเล็กมีไหม
สีแดงอยู่ตรงนู้น
ตัวเล็กนะอ๋ออยู่โน่น
ถ้าตถ้าเล็กจิ๋วอยู่ตรงนี้
อืม
เอาเล็กจิ๋วหรือว่าเล็กประมาณนี้
เล็กๆประมาณนี้พี่
อยู่ตรงนู้นค่ะ ทานโทษนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวสีนี้เอาด้วยน้องฟิวเลือกเลย
ค่ะทานโทษนะคะ
อ่ามา อ๋อเห็นแล้วทุกคนอยู่ตรงนี้เองนะครับ
มาเลยค่ะ
พี่เอาจากตรงนี้ได้เลย อ่าน้องฟิวมาถือหน่อย เดี๋ยวเอาสีแดงไป สีแดงเนี่ยเวลาวางแล้วเขาจะเด่นมาก น้องฟิวถือไว้ character แบบไหนดี อ่ะแบบนี้หน้าเขาหันไปทางเดียวไหมลูก คนละทางไหม
มันจะมีสอง สองแอ็กนะคะ
ครับพี่ อันนี้อันนี้คนละ act กันเนาะ
อ่าถ้าอย่างนั้นคนละแอ็กกัน
แอคเดียว
คนละ act นะ อ่ะโอเค
หน้าก้มกับหน้าหันข้าง
อืมไป เดี๋ยวเลือกต่อ หยิบหน้าอย่าเหมือนกันนะคะอ่าดึงออกไปเลยลูก อันนี้หน้าตรงไหม
ใช่
อ่ะไป สีอะไรอีก สีเทาๆไหม หรือว่าสีเขียว
ของหน่อย
สีขาว
ยี่สิบสองบาท
เอาไปค่ะ เอ๊ะสีขาววันก่อนเรายังไม่มีไปเลยนะแม่เนาะ
ไหน
สีขาวเรายังไม่มีนะ เรามีแต่สีเทานะแม่
อ๋อ
สี เอาสีอะไรอีกคะน้องฟิล
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลตัวไหนชี้เลย
ข้างบน
ตัวนี้เหรอ
ใช่
อ่าน้องฟิลบอกเอาสีน้ำตาลไปด้วย ชอบสีไหนก็หยิบไปลูก
สีเหลือง
อ่ะฮะ ตัวจิ๋วก็มีนะคะ สีเขียวด้วย นี่ นกเต็มสวนเลยต่อไปนี้นะครับ
สีเขียวน่ารัก
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ เลือกไปค่ะ โอเคครับผม
นี
ต่อนนี้เราอยู่กับพี่ย่านะครับ
มือ
บอกเลยว่างานที่เห็นสวยๆนะ เป็นฝีมือของพี่ย่าใช่ไหมครับ
นี่ เพิ่งทำเมื่อกี้นี่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ก็คืองาน paint ของพี่ย่านะครับ สีพาสเทลเลยนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบนะ
ชอบแนวนี้นะพี่นะ
แนวแนวแนวสีพวกเนี้ย
ชอบแนวนี้
นี่ก็ทา
อืม
ทาเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวนี้
ครับอ๋อ
รุ่นเนี้ย
ก็คืออันนี้เลยนะพี่นะ
ใช่
สวยนะครับ อ๋อ นี่ส่วนใหญ่ก็คือพี่ย่า paint paint เองเลย
ทำเองใช่ค่ะ
เอง
ครับ
ช่างบางทีหล่อหล่อมาแบบว่าจะเป็นเนี้ยค่ะพื้นพื้นแล้วก็มากันให้สีพี่ย่าเป็นคนลง
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ก็ชอบใส่เสื้อผ้าสวย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
สีประมาณนี้นะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วสีอย่างดีเลยค่ะ
สวยนะ
ทนแดดทนฝนด้วย
ครับ
ครับผม
นี่สวยมากเลยนะครับทุกคน
ค่ะ
อ๋อ นี่เพิ่งรู้ว่าเนี่ย นี่คือเบื้องหลังความสวยงามนะ
ใช่ใช่ทำเองที่ร้านทำเองค่ะ
ก็คือพี่ย่าเลยนะ ฝีมือนะครับ โอเค
คนนี้เป็นคนคิดรูปแบบงาน
อ่า พี่หัดเป็นคนคิด พี่ย่าเป็นคนทำ
ใช่เป็นคนหาแบบงานแล้วก็พี่ย่าก็เป็นคนเนี่ยค่ะลงสีแบบนี้
ครับ ครับพี่
ใช่ค่ะ
เป็นไงมั่ง
ได้แล้วแล้วก็เมื่อกี้เอานกเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ราคาสีอะไรลูก <laughs>
สีชาไทยอ่ะ
อ่ะได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องฟิวต้องไปช่วยพ่อจัดด้วยนะลูก รู้เปล่า แล้วนี่พ่อแอบชอบอันนี้มากเลย ไก่ character คืออะไรก่อน <laughs> ใครที่ชอบจัดสวนนะครับ จัดบ้านนะ ตกแต่งนะครับ นี่เลยติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ร้านอะไรนะพี่
ร้านพีดอกออกใบอยู่ที่ตลาดแสงอารีการ์เด้นบางใหญ่นนทบุรีค่ะ
ครับผม ครับผมเข้ามาเลือกกันได้เลย
ไงเรียนเชิญนะ
ใช่ไหมน้องฟิว
ใช
ของเย่ อะแยะมากมายนะ บอกเลยว่ามานี่ประทับใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ของเยอะมากละลานตานี่
มีแต่ของสวยๆของต้องมี
ได้ไปอีกแล้ว ใช่ไหมครับคุณพี่
<laughs> ของต้องมี
ครับผม โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็มาเที่ยวร้านคุณพี่เขานะ บอกเลยว่าได้ของกลับไปเยอะมากนะครับแล้วก็
เยอะมาก
เดี๋ยวกลับไปจัดสวนกันนะครับ ใครที่สนใจนะ แนวตกแต่งใช่ไหมครับน้องฟิลแต่งบ้านแต่งสวนนะครับ แล้วก็ทางร้านเองเขารับจัดสวนด้วยก็ลองแวะมาดูนะครับ หรือไม่ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับ ยังไงก็ลองทักมาได้ครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย